สวัสดีค่ะเพจรับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ 2toneshop นะคะ นี่เป็นตุ๊กตาทีวายนะคะ ขนาด 8 นะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ 100 ตัวตามออเดอร์ลูกค้าสั่งนะคะ ส่งไปที่ประเทศไต้หวันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับออเดอร์นะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ ถ่ายจากสินค้าจริงนะคะ จะส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากติดต่อสอบถามนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปที่เพจนะคะ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่ารับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ 2toneshop นะคะ หรือสามารถเข้าไปที่ IG นะคะ พิมพ์คำว่า 2toneshop นะคะ ลงท้ายด้วย P 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวมีแอดมินตอบกลับตลอดนะคะ หรือสามารถ สั่งคัดสินค้าตัวอื่นๆ ก็ได้นะคะ เรารับคัดสินค้าทุกอย่างที่อยู่ในโรงเกลือเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ